สวัสดีครับ วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผูกดาวตามเดือนก็จะนำหลักโหราศาสตร์ในช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2565 วันนี้จะหยิบ นะครับจากราศี วันนี้จะว่าด้วยเรื่องราศีกันย์ ราศีกันย์นั้นก็จะพูด 5 ประเด็นหลักๆประเด็นแรกก็ผูกดาวตามเดือนจะพูดถึงเรื่องของ ภาพรวมของราศีกันย์นะครับ อันที่2ก็เรื่องที่2ก็จะเป็นการเงิน เรื่องที่3ก็จะเป็นเรื่อง การทำงานเรื่องที่4ก็จะเป็นว่าเรื่องความรัก เรื่องที่5ว่าด้วยเรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องที่6ก็จะพูดถึงลักษณะเด่นๆของชาวราศีกันย์ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2565 ผูกดาวตามเดือนก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาในการวิเคราะห์หลักโหราศาสตร์ก็ขออนุญาต พูดถึงดวงดาวที่ปรากฏอยู่ในจักรราศีในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 ดังต่อไปนี้นะครับเพื่อให้การวิเคราะห์ หลักโหราศาสตร์ได้ถูกต้องแล้วก็มีความ แม่นยำมากยิ่งขึ้นในช่วง 1 ถึง 15 ธันวานะครับ เริ่มจากราศีพิจิกมีพระศุกร์พระอาทิตย์พระเกศ ราศีธนูมีพระพุธ ราศีมังกรมีพระเสาร์และเกต แล้วก็ในช่วงวันที่ 30 พฤศจิกาพระจันทร์มาปรากฏอยู่ที่ราศีกุม ราศีมีนก็จะมีดาวพฤหัสบดีเทพเจ้าฝ่ายบุญแล้วก็พระจันทร์มาร่วมในวันที่ 2ในช่วงวันที่ 4 ธันวาพระจันทร์เป็นมหาจักรอยู่ราศีเมษคู่กับมฤตยูและดาว ราหูแล้วก็วันที่ 6 ธันวานะครับ พระจันทร์ก็จะเป็นอุดคู่กับดาวอังคาร เข้าสู่การวิเคราะห์เลยนะครับ มาพูดถึงเรื่องราศีกันย์ภาพรวมราศีกันย์มีพระพุธเป็นเจ้าเรือน พระพุธมาจากสองเรือนคือมาจากเมถุนแล้วก็ มาจากตัวตนุคือ ราศีกันย์ ขณะนี้ ดาวพุธได้ขยับไป สู่ ราศี ธนูซึ่งเป็นพันธุ คำว่าพันธุก็คือเรื่องเก่าเรื่องเดิม เรื่อง ที่ผ่านมาแล้วหรือเรื่องในอดีต ชาวราศีกันนี้ก็สารวนอยู่กับ การแก้ปัญหาเรื่องเอกสาร เอกสารที่ว่านี้ก็ เป็นเรื่องของ ข้อตกลงเดิม นะครับข้อตกลงเดิมในที่นี้ก็หมายถึงว่า เป็นข้อตกลงเรื่อง การเงิน ข้อตกลงเรื่อง การงานข้อตกลงเรื่อง คนที่อยู่ใกล้ตัวเพราะถ้าดูตามหลักโหราศาสตร์แล้วปีนี้ 2565 เนี่ย ดาวพฤหัสบดีเป็นอุตสาหะและเป็นอายุ ประการแรกก็คือเรื่องของ ธุรกิจ นะครับข้อตกลงเรื่องการทำการค้าเรื่องธุรกิจฉะนั้น ราศีกันย์ก็มองว่า เอกสารสัญญาข้อตกลงเรื่องการค้าเรื่องธุรกิจ ที่ผ่านมานะครับ ที่เป็นผลประโยชน์ ก็ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมเท่าที่ควร มีค่าใช้จ่ายสูง แล้วก็มีการลงทุนสูง ผลประกอบการหรือการตอบแทนจากข้อตกลงดังกล่าวยังไม่เป็นที่พอใจ ประเด็นหนึ่งก็คือ ถ้าท่าน ทำข้อตกลงเกี่ยวกับ เรื่องของการสร้างบ้าน ข้อตกลงเกี่ยวกับสถาบันทางการเงิน ข้อตกลงเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ให้การสนับสนุน ท่านมีความรู้สึกว่าข้อตกลงหรือ สิ่งที่กำหนดกฎเกณฑ์หรือพูดคุยกันเอาไว้นั้น อยากจะเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงนี้ ก็ เริ่ม มีผล ในการเจรจาก็คือวันที่2 ธันวา ที่สำคัญจะผลิดอกออกผลก็ในราววันที่ 14 15 นะครับ สัปดาห์ ที่2ที่3สัปดาห์ที่3ของ เดือนธันวานะครับประมาณวันที่14 15 สัปดาห์ที่2นะครับอันนี้ คือสิ่งที่ชาวราศีกันย์ กำลังพิจารณาดู นะครับ ต่อมาพูดถึงเรื่อง การเงิน นะครับ การเงินของชาวราศีกันย์นี้ก็ พระศุกร์ซึ่งเป็นกระดุมพระไปอยู่เรือนสัตชะเล็งพระอังคาร ก็อนุมานได้ว่า เงิน ได้จาก เพื่อน หรือได้จากคนที่คุ้นเคยได้จากคนที่รู้จัก เหตุผลที่ดาวการเงินได้จากเพื่อนได้จากคนที่รู้จักได้คนคุ้นเคยนี่เพราะว่าดาวอังคารเล็งเป็นราชาโชค แล้วก็มีพระอาทิตย์มาร่วมพระอาทิตย์มาจากวินาศสัจชะ เงินที่ว่านี้ ก็ได้ข้อสรุปว่า เคยกู้หนี้ยืมสินเคยตกลงเรื่องผลประโยชน์กันมาแล้วก็เคย ทำธุรกิจร่วมกันแต่บังเอิญว่ามันมีปัญหา แล้วก็ ข้อตกลงดังกล่าวนั้น ไม่ เป็นผลตามที่ท่านคิด ท่านก็มีความรู้สึกว่า เงินที่ลงทุนลงแรงไปหรือมีข้อตกลงก่อนหน้านี้เรื่องการ ค้าการขายเรื่องการทำธุรกิจ คงจะไม่ได้แล้วล่ะ แต่ว่า ถ้าพิจารณาดูโดยหลักเกณฑ์ของชาวราศีกันย์แล้วประมาณวันที่ 6 7 8 ช่วงนั้นพระจันทร์จะเป็นมหาอุดนะครับ พระจันทร์จะเป็นมหาอุดเล็งกับพระศุกร์กับพระอาทิตย์แล้วก็ร่วมพระอังคารในราศีพฤกษ์ ซึ่งเป็นสุภะ ก็มีข่าวจากทางไกล มีข่าวจาก คนที่เคยรู้จักกันมาก่อน นำข่าวดีมาให้ ข่าวดีนี้ก็จะเป็นผลในช่วง ก่อนสิ้นปีก็ตั้งเป้าไว้ประมาณ 14 15 16 จะได้รับเงิน แล้วก็เงินส่วนนี้มาจากอะไรมาจากสุภะ กระดุมพระก็มองว่า ท่านมีเกณฑ์เรื่องการเงิน โดยที่ได้ข่าวจากแดนไกล คน คุ้นเคยคนสมัคร คนคุ้นเคยคนไปมาหาสู่ อังคารจริงๆแล้วก็ตีเป็นพี่น้องเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนฝูงแล้วก็ ใน วาสนาในดาวอังคารมาจากสัจจะ แล้วก็มาจากมรณะแสดงว่าคนที่เคยเป็นเพื่อนฝูงกันห่างกันไปชั่วขณะหรือไปอยู่แดนไกล แล้วก็ส่งข่าวมาว่าจะนำเงินนำสิ่งที่ติดค้างกันไว้หรือสัญญาเดิมหรือข้อตกลงเดิมในอดีตจะนำผลประโยชน์มาให้ฉะนั้นก็ชาวราศีกันย์มีเกณฑ์ที่จะได้เงิน หรือได้ผลประโยชน์ เพราะถ้าดูตามหลักของ ดวงเมืองแล้วพระอังคารนี้จะเป็นเดช เดิม แล้วก็เป็นมนตรีจร ก็สรุปได้ว่า คนที่จะนำเงินมาให้ก็ ข่าวจากแดนไกลนั้นก็มีสองประเภทประเภทแรกก็คือเป็นผู้ใหญ่ เพราะว่ามนตรีเดิมเดชจรก็คือเป็นคนที่ มี ยศมีตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพนับถืออันนี้ประการหนึ่ง ประการที่สองก็คือ ญาติ อังคารเขาตีเป็นพี่น้องในเรือนสุขก็คือ คนที่เป็นพี่เป็นน้องซึ่งเป็นพี่ชายนะครับ คนที่เป็นผู้ใหญ่ในบ้าน จะ นำผลประโยชน์หรือนำเงินที่เป็นข้อตกลงเดิมเคยให้สัญญาไว้เดิม ส่งข่าวมาก่อนแล้วก็ นำเงินมาทีหลัง เพราะว่าเหตุผลที่บอกว่าเป็นผู้ใหญ่กับพี่ชายคนโตนี่เพราะว่าพระอาทิตย์ มาจากเรือนวินาศ เลงดาวอังคารก็มีเรื่อง บางอย่างซึ่ง เห็นไม่ตรงกันนัก หรือมีปัญหากันมาก่อน ฉะนั้นผู้ใหญ่หรือพี่ชายคนโตหรือคน ที่เป็นญาติมิตรที่เป็นผู้ใหญ่ในตระกูลนี้ก็จะ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีโดย ปฏิบัติตามข้อตกลงหรือนำเงินที่ได้หรือผลประโยชน์ที่ได้มาให้มาจ่ายอันนี้คือจุดดีของราศีกันย์ ประการต่อมาก็คือ เรื่องของการงานมาดูเรื่องกัมมะกัมมะก็คือดาวพุธ กัมมะของคนราศีกันย์เนี่ยดีอยู่แล้วเพราะว่า ดาวพุธมาจากกัมมะมาจากตนุเป็นพันธุแสดงว่างานที่ท่านทำดีอยู่แล้วแต่ มันมีปัญหานิดหนึ่งก็คือดาวพฤหัสเป็นพันธุไปอยู่ปัตตนิ พระจันทร์มาร่วมในวันที่2ก็ อนุมานหรือสรุปได้ว่า งานของท่าน มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆประเด็นของการเปลี่ยนแปลงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของค่าใช้จ่ายท่านมีความรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปทำงาน ค่อนข้างจะสูง สัจจะของท่านค่อนข้างจะสูง แล้วก็การไปมาไม่ค่อยสะดวกท่านอยากจะเปลี่ยนแปลงงาน นี่ประเด็นที่1ประเด็นที่2เป็นงานเดิมดีอยู่แล้วแต่เปลี่ยนแผนกเปลี่ยนความรับผิดชอบ บางครั้งก็เพิ่มความรับผิดชอบเข้าไปสรุปได้ว่างานเก่าดีอยู่แล้วแต่ท่านอยากจะเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงาน โดยลดค่าใช้จ่ายหรือเปลี่ยนแปลงแผนกหรือเปลี่ยนแปลงความรับผิดชอบฉะนั้นงานเด่นอยู่แล้วเพียงแค่ปรับ หรือมีการเปลี่ยนแปลงภายในจะทำให้ท่านนี้สะดวกสบายยิ่งขึ้น มาดูสุขภาพสุขภาพนี่เป็นพระราหูนะครับอยู่ในเรือนอริ วันที่30มาถึงวันที่15 30พฤศจิกามาถึง15ธันวานี้ก็ จะเห็นได้ว่า อริมรณะ อริมรณะในที่นี้ก็หมายความว่าพระราหูนั้นอยู่ในเรือนราศีกุมแต่ปัจจุบันนี้นะครับเดี๋ยวนี้ชั่วโมงนี้1-15หรืออีก ประมาณเกือบปีนี้นะครับ พระราหูไปอยู่ราศีเมษอยู่ในราศีธาตุไฟเป็นอะไรครับเป็นมรณะ ประเด็นแรกโรคเก่าที่เคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพ จะได้รับการแก้ไขได้รับการรักษาเพราะว่าการแก้ไขหรือการรักษานี่ก็ต้องยอมรับว่าใช้เงินเยอะเพราะว่าดาวพฤหัส ราศีมีน ครับ แล้วก็ ราหูอยู่ราศีกุมนี้หันหน้าเข้าหากันคือคำว่าหันหน้าเข้าหากันก็คือหมายความว่าพระราหูจะเดิน ทวนเข็มนาฬิกา พระพฤหัสบดีจะเดินตามเข็มนาฬิกา ฉะนั้นการเดินทวนหรือการเดินตามนี่ก็มีผลเรื่องของค่าใช้จ่ายเพราะว่า โบราณอาจารย์ท่านใช้คำว่าพระราหูนี่เป็นราหูขนทรัพย์ สรุปว่า โรค เก่าที่เคยดูแลรักษา ไปมาหาสู่คุณหมอ ใช้จ่ายเงินค่อนข้างจะเยอะใช้เวลาค่อนข้างจะนาน แต่ในช่วงรอยต่อของเดือนธันวาไปหาปีใหม่นี้ นะครับดูจากดาวเจ้าเรือนพระอังคารแล้วนะครับ ก็แสดงว่าท่านได้เจอยาดีหมอดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือโรคภัยไข้เจ็บมีโอกาสที่จะหาย คำว่ามีโอกาสที่จะหายดูจาก ดาวอังคารเจ้าเรือนของมรณะไปอยู่เรือนสุภะคือต่อไปนี้ก็จะมีความสุขที่เกิดจากการดูแลการรักษาการพยาบาลนะครับอันนี้ก็คือความโชคดีของชาวราศีกันย์ เรื่องความรัก ความรักนี้ก็มาดูดาวปุตตะ ท่านก็ต้องยอมรับว่าตัวท่านเองมีความวิตกกังวลเรื่องความรัก ก็คือมันเป็นความรักที่จะต้อง ทำความเข้าใจกันอยู่ตลอด ความเข้าใจที่ว่านี้ก็ น่าจะเกิดจากความหึงหวง น่าจะเกิดกับเรื่องของ คนที่อยู่ใกล้คนที่คุณรัก นะครับคือหมายความว่า คนรักของคุณเดินทางบ่อย เข้าสังคมบ่อย รู้จักคนเยอะเป็นคนที่ กว้างขวาง ฉะนั้น ความรักของท่านนี่ก็ มีความวิตกกังวลหรือความเครียดอยู่เป็นช่วงๆเป็นระยะระยะ เพราะว่าดาวปุตตะเป็นพระเสาร์ เมื่อพระจันทร์โคจรเข้ามาเชื่อมหรือดาวเข้ามาเชื่อมโดยเฉพาะดาวอังคารดาวอังคารที่อยู่ราศีพฤกษ์เล็งมายังศุกร์พระอาทิตย์พระเกตนี้เรามาดูพระศุกร์ ตามหลักโบราณอาจารย์ พระศุกร์เป็นกาลีเดิมสีจรตามหลักของ 2565 นะครับก็คือ กลัวว่าคนที่คุณรักหรือคนที่เป็นคนรักของคุณ จะทิ้ง หรือจะห่างเหินหรือจะเปลี่ยนใจเพราะว่าเขามีประวัติ หรือมี อะไรที่ เข้าใจ กันไม่ชัดเจน คือหมายความว่า มีความรู้สึกว่ากลัวเขากลับไปทำ อย่างเดิม โดยเฉพาะเรื่องราวในอดีต กลับไปเป็น คนเจ้าชู้หรือคนที่มี การคบซ้อนรักซ้อน แต่ปีนี้เขาปฏิบัติตัวดีนะครับถึงจะวิตกกังวลอยู่บ้างนะครับ ถึงจะวิตกกังวลอยู่บ้างมีความเครียดอยู่บ้างมีความห่วงหามีความหึงหวงอยู่บ้างแต่ว่า เมื่อ ดูดาวเจ้าเรือนแล้วเป็นสีแสดงว่าเขายังรักครอบครัวยังฝากความหวังฝาก ความรักความจริงใจไว้ให้กับคนราศีกันอยู่ฉะนั้นเรื่องความรักก็ถึงจะมี ความวิตกกังวลอยู่ลึกๆแต่ว่า พระศุกร์เป็นสี พระศุกร์มันอยู่เรือนมนตรี ศาสตร์ชะก็แสดงว่าความรัก ได้รับการตอบรับ และไม่ กังวลกับเรื่องของความรักนะครับ ชาวราศีกันย์ สุขภาพก็ไม่น่าจะมีปัญหาลักษณะทั่วไปที่จะต้องระมัดระวังก็คือราศีกันย์นี่ก็ ให้ระวังเรื่อง เงินนะครับโดยเฉพาะพระศุกร์เนี่ยอยู่เรือนสัตชะ แล้วก็มีพระอังคารมะเร็ง คนที่อยู่ใกล้ตัวคุณเขาพูดจาหรือ ทำความคุ้นเคยทำความรู้จักให้น้ำหนักให้ความสำคัญแล้วก็เขาจะขอกู้หนี้ยืมสินหรือขอ ผลประโยชน์หรือหยิบยืมเงินทองจากท่านท่านก็ควรพิจารณาให้เป็นเรื่องๆให้เป็นอย่างๆให้เป็นเรื่องเฉพาะเจาะจงที่มันจำเป็นเพราะพระอาทิตย์ของท่าน ราศีสิงห์ มาจากวินาศสัจชะเล็งอังคารเดี๋ยวจะมีปัญหากันภายหลังสรุปว่า ใครจะหยิบยืมเงินทองก็ควรจะพิจารณาดูให้ดีให้พอประมาณเพราะว่า มันจะเกิดปัญหาในอนาคต อันนี้ก็ตักเตือนชาวราศีกันเอาไว้ฉะนั้นราศีกันเนี่ยก็มีพฤหัสเล็งลัก พันธุปัตตนิงานดีอยู่แล้ว เรื่องความรักนั้นก็ไม่ต้องวิตกกังวลเพราะว่าพระศุกร์เป็นสีในช่วง2565นี้ช่วงนี้นะครับ การเงินก็ อยู่ในเกณฑ์ดีแต่ว่าเวลาใครจะหยิบยืมต้องพิจารณาความเหมาะสมนะครับ ฉะนั้นผูกเดือนตามดาวก็นำหลัก โหราศาสตร์ในจักรราศีในช่วงวันที่1ถึง15 ธันวามาพูดถึงเรื่อง ภาพรวมของราศีกันการเงินการงานความรักสุขภาพและลักษณะเด่นของชาวราศีกัน ที่ถือได้ว่า1ถึง15 ของชาวราศีกันก็อยู่ในเกณฑ์ดีและน่าพอใจนะครับ ความรักก็ไม่ต้องวิตกกังวลมากจนเกินไปนะครับเพราะว่า อยู่ในเกณฑ์ถนอมน้ำใจกันได้การเงินเมื่อได้มาแล้วก็พิจารณาเป็นเรื่องๆมีผู้ใหญ่นำเงินที่ติดค้างอยู่มาชำระหนี้งานก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆภายใน วันนี้ก็หวังว่าชาวราศีกันย์คงจะได้ หลัก วิชาโหราศาสตร์ เป็นองค์ประกอบและเป็นคู่มือในการทำงานในการดำเนินชีวิต วันนี้ผูกเดือนตามดาวก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ